สวัสดีตอนบ่ายครับ ตามตัวกินดอกสาบเสือเข้ามาในนี้ครับ เจออยู่ในนี้ครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปดูมาแล้วครับ ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปตีกันครับ หลังนี้เสียงดังมากไม่ได้ครับ มีคนทำงานอยู่ใกล้ครับ ต้องรีบตีรีบออกครับ ในนี้แหละครับเกาะอยู่ต้นกระถินครับ นู่นครับเห็นอยู่นู่นครับรังใหญ่อยู่ครับ ต้องค่อยๆครับเสียงดังมากไม่ได้ครับใกล้คนทำงานครับ ไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นู่นครับ ปลายมือผมชี้อยู่นู่นครับ ไปครับ เดี๋ยวลุยกันครับ ตามตัวจากดอกสาบเสือมาครับ เนี่ยครับอย่างใหญ่เลยครับ ครับ เดี๋ยวจุดครบครับสู้ๆแล้วครับ โอ้ แก่ครับเนี่ยครับ ต่อยหน้าดูเลยครับ ดุอยู่ครับหลังนี้ เนี่ยครับ โอ้น้ำหวานใช้ได้เลยครับ ไปครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับ สักครู่ครับ ร้อนเลยครับลุยกันครับ ไปครับเรียบร้อยครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับขอบคุณครับ